โครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข วัดพิกุลเงิน จังหวัดนนทบุรี วัดพิกุลเงิน เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อย หมู่ที่ 2 ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ประชาชนทั่วไปมักเรียกว่าวัดพิกุล และเพื่อให้มีชื่อต่างจากวัดพิกุลทองอีกแห่ง คือวัดพิกุลทอง จึงเรียกว่าวัดพิกุลเงิน วัดพิกุลเงินใครเป็นผู้สร้าง หรือสร้างขึ้นในสมัยใดไม่มีใครทราบแน่ชัด แต่จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ประมาณเมื่อพ.ศ. 2374 ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้มีชาวจีน ชื่อฮะ ซึ่งเป็นต้นตระกูลโทนวนิก ได้ล่องเรือผ่านมาเห็นสภาพวัด เกิดศรัทธาจึงบริจาคทรัพย์สินส่วนตัวและชักชวนญาติมิตร ได้สร้างอุโบสถขึ้น ต่อมาในพ.ศ. 2490 สมัยพระครูพิสารสุตาคม หรือหลวงพ่อเชื้อ ประโยค 6 ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น อุโบสถหลังเก่าจึงกลายเป็นวิหาร เพื่อให้เกียรติแก่ผู้สร้าง ผู้คนจึงนิยมเรียกชื่อว่า วิหารปู่ฮะ ภายในวิหารปู่ฮะ มีพระประธานปางชนะมาร หรือมารวิชัย นั่งขัดสมาธิ ลืมพระเนตร ชื่อว่าหลวงพ่อสำเร็จ องค์พระปั้นด้วยปูนแล้วลงลักปิดทองคำแท้ทั้งองค์ พระครูพิสารสุตาคม หลวงพ่อเชื้อ ได้เกิดศรัทธาและชักชวนชาวพุทธ ล่องเรือไปตามคลองบางกอกน้อย ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา และเชื่อมต่อแม่น้ำบางปะกง ไปทำพิธีหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง นับว่าเป็นองค์จำลององค์แรกของประเทศไทย และนำมาประดิษฐานไว้ณอุโบสถหลังใหม่ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา วัดพิกุลเงินเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรจำลององค์แรกของประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเคารพกราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมาก เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หรือปางที่มีพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิเพชร โดยทุกปีทางวัดจะมีงานประจำปี2ครั้ง ครั้งที่ 1 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 11 ครั้งที่ 2 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เป็นหนึ่งใน 14 โครงการของแผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา โดยฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการ เพื่อพัฒนาวัดให้เป็นสัปปายะ และส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมองค์ความรู้ 5 ส โดยกำหนดหลักเกณฑ์และตัวชี้วัดในการติดตามประเมินผลไว้เป็น 5 หมวดดังนี้
1. หมวดประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข 2. หมวดการพัฒนาพื้นที่ภายในวัด 9 แห่งภายในวัด 3. หมวดการส่งเสริมสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัด 4. หมวดการจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด 5. หมวดการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา เพื่อให้วัดเป็นต้นแบบในการพัฒนาในทุกมิติ และส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทย เข้าใจบริบทของบวร สัญลักษณ์ความร่วมมือระหว่างบ้านวัดและโรงเรียน ในความหมายของสังคม ที่เกื้อกูลส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการพัฒนาชุมชน ช่วยเหลือสังคม เพื่อพัฒนาสังคมไทยสู่ความยั่งยืน ตามแนวพระพุทธศาสนา สู่การพัฒนาจิตใจและปัญญา วัดพิกุลเงินได้ดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยมีแผนพัฒนาวัด และประสานงานขอความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ คณะสงฆ์ หน่วยงานราชการ ชุมชน และภาคเอกชน ขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขให้สัมฤทธิ์ผล รวมทั้งมีตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรมในการนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมของชุมชน ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ประกอบด้วย 3 พันธกิจ 5 เครื่องมือ 7 แนวทางการดำเนินงาน และ 9 แนวทางปฏิบัติการ
มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ณ วัดพิกุลเงิน ร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้อง มีจุดเด่นคือ พื้นที่ของวัดมีขนาดใหญ่ ติดถนน สะดวกต่อการคมนาคม วัดมีแผนผังแบ่งเขตเป็นสัดส่วนชัดเจน ง่ายต่อการเข้ามาใช้สถานที่ บางส่วนของโครงการมีการจัดการให้เป็นระบบอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว การเบิกของจากคลังพัสดุ ระเบียบการใช้ครัว ศาลาเป็นต้น
ท่านนะครับ จริงๆแล้วเรื่องวัดประชารัฐแล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับการทำงานแน่นอนครับมันแยกกันไม่ออกโดยเฉพาะยิ่งวัดที่อยู่ในเขตท้องถิ่นเนี่ยถ้าได้รับการสนับสนุนแล้วก็มีความร่วมไม้ร่วมมือที่ดี ก็จะสามารถทำให้วัดนั้นเจริญทำให้สังคมนั้นเจริญทำให้ท้องถิ่นนั้นเจริญเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ทางหน่วยงานราชการอย่างเทศบาลบางม่วงเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับวัดพิกุลเงินซึ่งถือว่าวัดพิกุลเงินเองก็มีบุญคุณต่อหน่วยงานเทศบาลเพราะว่าธรณีสงฆ์ที่ทางเทศบาลได้ใช้บริหารประชาชนอยู่ก็คือที่ดินของวัดเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานงบประมาณหรือสิ่งใดที่ทางวัดจัดกิจกรรม สิ่งใดที่ทางหน่วยงานราชการจัดกิจกรรมทางวัดก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของศาสนาเพราะฉะนั้นในส่วนของเทศบาลเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงบประมาณจากทางกรมการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นงบประมาณจากส่วนกลางงบประมาณจากเทศบาลเราสามารถที่จะช่วยนะครับเพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการด้วยที่จะต้องบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทางหน่วยงานราชการอย่างเทศบาลบางม่วงเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นทางเทศบาลเองก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการหางบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งถือว่าวัดพิกุลเนี่ยทางเทศบาลก็หางบประมาณมาช่วยสนับสนุนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30-40 ล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาลาการเทพื้นหรืออื่นๆนะครับที่เราสามารถที่จะช่วยได้เพราะฉะนั้นโครงการเหล่านี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านช่วยกันส่งเสริมนะครับสิ่งดีๆในวัดก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราขอต้องช่วยกันเราชาวพุทธนะครับเพราะฉะนั้นทางเทศบาลบางม่วงเนี่ยเต็มที่ครับกับโครงการนี้ครับ
สถานศึกษานะคะก็คือโรงเรียนวัดพิกุลเงินเราได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขพัฒนาวัดด้วยแนวทาง5สทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมโดยใช้ส่วนกลางก็คือโรงเรียนก็คือวัดพิกุลเงินการนี้นะคะก็คือถ้ากับโรงเรียนเลยก็คือ ส่งผลถึงผู้เรียนนะคะผู้เรียนเนี่ยได้มีความใกล้ชิดพระพุทธศาสนาใกล้ชิดกับวัดก็คือเด็กก็คือรู้จักเข้าวัดโดยเฉพาะเด็กเจนใหม่ยุคใหม่นะคะเขาบางทีไม่มีกิจกรรมอะไรเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดทีนี้พอโรงเรียนมีหลักสูตรตรงนี้ทางวัดมีกิจกรรมรองรับเราก็สามารถสนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คืออย่างน้อยเขาได้เข้าวัดเขาก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะคะความเรียบร้อย กริยามารยาทจากที่อยู่ข้างนอกกับเข้าวัดก็จะแตกต่างกันอันนี้ก็คือประโยชน์กับผู้เรียนโดยตรงก็คืออย่างน้อยเป็นสถานที่ที่เข้ามาแล้วรู้สึกแบบสงบร่มรื่นทำให้ผู้เรียนเข้ามาเนี่ยจากที่แบบอาจจะโวยวายโวเวกเสียงดังพอเข้าไปในโบสถ์ในวิหารนะคะก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาโดยที่ไม่ต้องมีคนบอกอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมทางสังคมที่เกิดขึ้นโดยทางวัดนี่แหละค่ะส่งผลให้กับผู้เรียนนะคะแล้วก็สำหรับโรงเรียนนะคะก็คือเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งสำหรับวัดที่เป็นคอยอุปถัมภ์นะคะคอยส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนเนี่ย มีกิจกรรมหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับชุมชนก็จะประสานงานผ่านทางท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะที่เป็นการ support ซึ่งกันและกันสนับสนุนทางด้านการศึกษา
อาตมาพระมหาทองพูนธรรมเมธีเจ้าวาดวัดพิกุลเงินตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขตั้งแต่ปี 2564 โดยโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขสร้างสัปปายะด้วยวิธี5 สเป็นหนึ่งในภารกิจ6ด้านของคณะสงฆ์ เพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางชุมชนในการพัฒนาสุขภาวะตามหลักแนวทาง5 สคือ สสางสะดวกสะอาดสร้างมาตรฐานและสร้างวินัย โดยอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนชุมชน หรือหน่วยงานราชการเพื่อขับเคลื่อนโดยใช้หลัก 3579 ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขให้สำเร็จผลและนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมของวัดและชุมชนกราบอนุโมทนาและขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนโดยเฉพาะคณะสงฆ์อำเภอบางใหญ่ระดับเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอได้ร่วมอุปถัมภ์อุปถัมภ์สนับสนุนโครงการขอบคุณหน่วยงานเทศบาลตำบลบางม่วงจิตอาสาฝ่ายปกครองขอบคุณนายอำเภอบางใหญ่ ปลัดอำเภอบางใหญ่ผู้ใหญ่บ้านกำนันและ ชาวบ้านบริเวณชุมชนวัดพิกุลเงินร่วมพัฒนาโดยอาศัยความสามัคคีในการพัฒนาวัดวาพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข คือต้นแบบของการปลูกฝังความสามัคคีในชุมชน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อน ให้คนในชุมชนบวรพลังอันยิ่งใหญ่ของบ้าน วัด โรงเรียน ที่ร่วมพลังสามัคคีกันก่อเกิดเป็นกำแพงแก้ว เป็นเกราะป้องกันให้ประเทศชาติพัฒนา ก่อเกิดความมั่นคงในพระพุทธศาสนา ด้วยความสามัคคีกลมเกลียวกัน โดยใช้หลักพุทธธรรมและวิธี5 ส เพื่อให้สังคมเกิดสันติสุขอย่างยั่งยืน เพื่อให้ประเทศชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์จะคงอยู่สืบต่อไป